ท่านรัฐมนตรี
AMM Forum ครั้งนี้นะครับหลักสูตร
งานได้จริง ในรูปของโครงการครับ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ก็เห็น โทษแล้วว่าอนาคตเศรษฐกิจไทยอยากจะขอเติม ท้ายอีกนิดนึงว่าที่จับต้องได้นะครับก่อนว่าเรื่องของการ ลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญนะครับ บางท่านที่อาจจะอยู่คนละค่ายพรรคการเมืองก็บอกว่าเป็นประชานิยมเป็นการหาเสียงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันหาเสียงมันจบไปแล้ว นะครับ ก็เรามีรัฐบาลแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการหาเสียงไม่มีแล้ว เรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าน้ำมันไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าไฟ นะครับไม่เป็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรซึ่ง เรามีเกษตรกรเป็นหลายสิบล้านคน นะครับในช่วงเวลา9 ปีที่ผ่านมาเรามีการพักหนี้ไป13 หน พวกท่านในฐานะที่เป็นคนที่จ่ายภาษีเยอะที่สุดเนี่ยก็คงต้องถามว่าเราจะต้องพักไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับตรงๆเป็นเรื่องที่หนักใจ นะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าพักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้ก็พูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่าในตัวผมเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าที่ทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้เนี่ยแต่ความตั้งใจของรัฐบาลเนี่ยเป็นการพักครั้งสุดท้าย
ก็สี
นะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่มีการพักหนี้ซึ่งปัจจุบันนี้พอกพูนมาเยอะ
ก็ต้องมาไว้ balance ใหม่ มันเป็นหมดอันนี้นะ
นะครับแล้วก็ราคาพืชผลนะครับการขยายตัวของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเทศใหม่ๆที่เราสามารถไปค้าขายได้หรือการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรการลดค่าใช้จ่ายเปลี่ยนจากปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับหลายๆอย่างเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ คิกอินเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการพักหนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรซึ่งเป็นภาคส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยมีขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการลดค่าใช้จ่าย นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าไฟค่าน้ำมันแล้วก็หนี้สินก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ3 นาทีสุดท้ายเพราะผมอยากจะวิงวอนอ้อนวอนขอร้องท่านทุกคน ว่าท่านเป็นบุคคลที่มีต้นทุนสูงทางสังคม ท่านสามารถช่วยลดช่องว่าง ความไม่เท่าเทียม ความที่คนที่อยู่ฐานรากของ K-shape ฐานรากของสังคม รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกหมดหวังและหมดกำลังใจ จากการกระทำของผู้ที่ อยู่ K-shape บน ไม่ได้มาว่าไม่ได้มาต่อว่าแต่มาพูดจากใจจริงมาพูดกัน ในฐานะที่ทิศทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ ถ้าเกิดท่านจะอยู่บ้านหลังใหญ่คนเดียวแล้วรอบบ้านท่านเป็นสลัมท่านอยู่ไม่ได้หรอกครับ ผมว่าทุกคนต้องมีส่วนช่วยกัน ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของทุกๆคน ไม่ว่าคนที่จะมีหมื่นล้านก็อยากมีแสนล้านก็ไม่ผิด แต่คนที่มีอยู่1,000 บาทก็อยากมี200,000ก็ไม่ผิด ผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ถ้าเกิดเปิดใจให้กว้าง และมองดูรอบตัวท่านอย่างเป็นธรรม ผมเชื่อว่าท่านรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างครับขอบคุณมากครับ
ทางนิด้านะครับและปปส.โดยท่านพลตรีได้มอบครับ สิ่งที่นายกย้ำก็คือความเหลื่อมล้ำนะครับ